ใครที่กำลังมองหาเรือจิโร่และสปอนเซอร์เติมเพชรของเลซอนกันอีกเช่นเคยนะครับใครสนใจ ติดต่อได้เลยนะครับ
バランス崩壊。
มีผู้ชมต่ออายุกว่า18ปีมีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองและเข้ามาดูแลขอให้โปรดใช้จักรยานไปซื้อของที่เซเว่น ชิกามิโกริไซโก ชิกามิโกริงดาว อันนี้อีกแล้วฟอร์ใครว่าไงเจ้าของสวัสดีชาวบ้านชาวไร่กันทุกๆคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมPEEMPAO2นะครับนี่ก็จะมาเล่นบัวใครและบอลลี่สงกรานต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่น่าเปิดโปรเลยเซสตี้บาร์อันนี้อันเก่านะ เกมต้อนรับคริสต์มาสมาแหละอีเหี้ยอันนี้เรามาเล่นบอลลี่สงกรานต์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันเติมไงวะ น่าหรือเชื่อไม่มีข้อเท่าไหร่เขาเห็นในนี่ มาดิของขวัญอู้ของขวัญมันโคตรใหญ่เลย มันจะให้เราเติมนี้ใช่ปะ ไม่หรอกเขาน่าจะไอ้นี่ คริสต์มาสต้อนรับช่วงส่งท้ายปีเฮียฟอร์กายหรืออะไรทำไมมันนี่ เย็ดของขวัญใหม่สัตว์น่าจะเป็นไอ้นี่วะเฮีย สุดยอดจริงๆเลยอันนี้เรือจิโร่เข้าสปอนเซอร์พอดีเลยไม่น่ามุกแล้วอันนี้วันคริสต์มาสช่วงเทศกาล
計算が簡単な理由。
สไลด์โชว์ใหม่อีดอก
あなたは本音にできます。
ก็เห็น CapCut ที่ไหนมาก่อนที่เขาตัดต่อเนี่ย
私は仕事のため、あなたは本音にできます。
เขาเลย -2 ยุ้ย วัตชินโนเขาอ่านญี่ปุ่นก็ออกด้วยเนาะเขาอ่านญี่ปุ่นไม่ออกเหี้ยและเป็นเกมคณิตด้วยนะ
こと。
PEEMPAO2โซดา ฮ่าฮ่าสวัสดี ไอ้ชาย เรจิโร่มันขอสปริงแคทว่ะ ไม่น่าใช่แฮะอีดอก เรามาดูกันว่าใครจะมาดูกันนี่ เขาเคยเล่นเกมบอลลี่สงกรานต์มาตั้งแต่เด็กแต่ถ้าเกมอยู่มาปุ๊บเกมน่าจะ2567ดีเดียว เกมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะอันนี้คือ
スピードドリフトの、私は仕事のた、私は仕事、あな。
ไม่รู้มั้ง อันนั้นน่าจะใช่ คนละอายเลยคนเล่นเกม อนาตากะอะไรเที่ย เขาอ่านไม่ออกอันนี้น่าจะเป็นเกมเน้นแต่ pay to win make sense เยอะเกมส่วนขวัญ make sense แต่เน้น pay to win น่ะ คุณภาพของทีมงานดีขนาดนั้นว่ะเอเจ สุดยอดจริงๆเกมเป็นฮิตแต่2567แต่เกมมันอยู่มาประมาณนึกว่า Google แพลตฟอร์มอีดอกคนละเวอร์ชันหรือเปล่าวะไอ้สัส ไม่เหี้ยตกใจหมดบอดี้สงกรานต์จำแก่โอ้มึงไม่รู้ว่าเกมที่ The Body RPG คือเกมอะไร
計算が簡単な理由。私は仕事のため、あなたは
กูถามมากเลย ไม่รู้ว่าเขาถามมาจากไหน
あな。
เกมมันมาจากเกมกลยุทธ์เนี่ยนี่คือ RPG นะครับ สุดท้ายแล้วมันมีแต่กลุ่มโคชิโนะเหมือนเดิมไอ้สัส
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Hello, mother.
อันนี้มิโนรินะครับอ๋อมันให้เราสุ่มเนาะแต่เกมที่มีตู้กาชาส่วนใหญ่จะเป็นตู้เหล็กกาชานะคะอันนี้คือตู้เหล็ก3 ดาวโอ้โหเหี้ย ไปจัดไปนี่ไงซองจดหมายโอ้ไม่ใช่นี่ไงซองจดหมายโอเค ไม่รู้ว่าเขาได้เลยเหี้ยเอาดูนะมันแต่ของเตรียมเขาสุ่มชุดนักเรียนมาเนาะสุดยอดจริงๆซองจดหมาย บุกรอบที่100 ล้าน10 ดอกโอเคไปติดตามกันหมดแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ミレニアム学園
กดกระดิ่งกันได้เลยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ Use Code peempao2 galaxy ก็อีกเช่นเคยนะครับนี่
先生の声が聞こえたので、
ใช้กันเยอะนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วเพชรจริง99ด้วยอย่าลืมแล้วก่อนนะครับพี่โอเคอะไรจบโอเค
ここに来ました。
bye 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 Use Code peempao2 galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้มาประมาณ94กว่ารอบแล้ว อย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็หมายเลขทดลองจะเป็นโค้ดpeempao2 galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะได้ลืมโอเค Use Code peempao2 galaxy จะเป็น X เพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้ประมาณ1กว่ารอบแล้วอย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ
Shorty said she coming with a breakfast, 'cause she saw a young nigga pull up in the Rover. Now she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love.
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, that we were nothing. You didn't have to cut me off. Make out like it never happened, that we were nothing.
สุขสันต์วันคริสต์มาสใครยังไม่ติดตามก็มาติดตามกันเยอะนะครับผมขอบคุณนะครับ